คนที่เดินจากคุณไป คนที่ทิ้งคุณไป จริงๆแล้วในใจของเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ในใจของเขายังมีคุณบ้างไหม ในใจของเขายังห่วงหาอาทรคุณไหม ในใจของเขายังรักคุณบ้างไหม ในใจของเขาคิดถึงความหลังบ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมเรามาล้วงใจเขาคนนั้นดูว่า คนที่เดินจากคุณไป คนที่หันหลังคุณไป เขายังมีใจให้คุณบ้างไหม จริงๆแล้วเขายังมีใจให้คุณบ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ จริงๆแล้วเขายังรักคุณบ้างไหม จริงๆแล้วเขายังคิดถึงคุณไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ จริงๆแล้วเขายังมีคุณในใจเขาไหมคนคนที่เดินจากคุณไป คนที่หันหลังให้คุณไป คนคนนี้เขายังมีใจ บ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ลึกๆในใจของเขายังมีคุณบ้างไหม เรามาล้วงใจเขาดูนะ เขาคนนี้ยังมีคุณอยู่ไหมในใจของเขา 5 ใบนะ ในใจลึกๆยังมีคุณอยู่ไหมของเขาคนนี้ เป็นพลังงานโดยรวมนะ เป็นคลิปแรนดอม10ไม้เท้าเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใต้สำรับ Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตากองล้อนำโชค คุณสองคน ยังต้องเจอกัน คุณสองคนยังต้องพบกัน คุณสองคนไม่มีวันจากห่างกันไปไหนอย่างแน่นอน Wheel of Fortune เวลานี้เขาอยู่กับตัวเอง เวลานี้เขา นิ่งมาก คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาเป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงมาก เขาเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะคนคนนี้ คนนี้ชาวธาตุลม เขามีคุณในใจนะ คนคนนี้ยังคิดถึงคุณตลอด คนคนนี้เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ ถึงแม้เขาห่างเหินกันไป ในใจเขายังมีคุณนะ เขาจ้องมองคุณคิดถึงคุณตลอดเวลา เขาคิดมาก เขาคิดเยอะกังวลต่างๆนะ เวลานี้เขาคิดมากมาย คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะ คนคนนี้ ในใจลึกๆของเขายังคิดถึงคุณตลอดนะ คนคนนี้มีความรู้สึกถึงคุณตลอดเวลา เขานอนไม่หลับ เขามีความเครียดจากการคิดถึงคุณ คุณคนที่ตรงไปตรงมา เขาคิดถึงคุณ คุณเป็นคนดีสำหรับเขา เขาคิดมากเขาคิดเยอะเวลานี้เขาเครียด เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ คุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่า ในใจของเขายังมีคุณตลอดเวลาเขาไม่ลืมคุณนะคนคนนี้เขาไม่ลืมคุณแน่นอนในใจลึกๆของเขาเขาอยากจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขายังอยากจะมาหาคุณเขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้คุณคนที่สวยคุณคนนี้เขาคิดถึงคุณมากมายคนในใจลึกๆของเขาอยากบอกว่าเขายังคิดถึงคุณยังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะคนคนนี้